กดอันต่อไป นะ เพลงประกอบภาพยนตร์ นะครับเพลงประจำซีรีส์เลยไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่ต้นจน อวสานนะครับ
Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review เปิดลังของเล่น EP 7 นะครับลังนี้ก็มีของหลายอย่างเลยนะครับที่เป็นทั้งของเอามาเล่นแล้วก็ของที่เจตนาเอามาสะสมเลยนะครับเพราะว่ามีบางอย่างที่ค่อนข้างผมคิดว่าหายากและควรค่าแก่การสะสมนะ อันนี้ก็เปิดกล่องมานะครับก็ มี งานกล่องด้วยนะก็เป็น holder ของเซเบอร์นะครับก็ แพ็คมาทุกอย่างดีหมดเลยเคยมีกล่องใหญ่กว่านี้นะแต่อันนี้ถือว่ากล่องเล็กแล้วนะแต่มาดูว่ามันจะเยอะขนาดไหนนี่นะครับของที่เอาออกมาก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับก็ถ้าเทียบกับกล่องใหญ่นี่ลามไปจนถึงหน้าประตูห้องเลยนะครับ อันนี้ก็ขอวางลวกๆนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ผมใช้ออกกำลังกายแล้วก็เก็บของเล่นด้วยนะครับก็จะทำตรงนี้กันทั้งหมดเลยเพราะว่ามันมีพรมซับแรงกระแทกด้วยตรงนี้นะครับที่ save ผมสุดๆในการเล่นของเล่นนะครับเวลาของร่วงของตกนะ ก็มีเหรียญโอ๊ตด้วยนะที่ผมรู้สึกว่าผมชอบก็คือ นี่ก็คือของทั้งหมดที่ได้มานะครับอันนี้ก็เป็น ชุดเหรียญโอสตั้งแต่ร่างทากะ ร่าง คาตาคิริบะไอ้ร่างเสือนะครับคอมโบเสือแต่ว่าเหรียญแรกอ่ะจะเป็นหน้าโอ๊ตนะครับก็เป็นเหรียญพิเศษน่าสะสมนะครับก็ ดีที่ผมยังไม่ได้เริ่มสะสมโอ๊ตเต็มๆก็เลยตัวนี้ก็เลยแบบเป็นชุดแรกที่ผมได้เต็มคอมโบตัวนี้นะตัวนี้ก็เข็มขัดได้มาราคาถูกส่วน อันนี้ก็ปืน GO ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน มีปืน GO อะไรต่อเดี๋ยว อันนี้ก็เป็น เบสนะครับ แบบที่ว่าจะเป็นเสียงนักแสดงพูด ไม่เยอะงี้ อันนี้ก็จะเป็นชินจิการเปลี่ยนเป็นของคาริสนะครับ แต่ก็คิดว่าทุกคนคงจะอยากได้นี่นะครับนี่ โมเดล นี่ โดยเฉพาะตัวนี้ทุกคนคงอยากได้ตัวนี้ก็เป็น โทรศัพท์ไฟรุ่นแรกนะครับรีเจนก็น่าสะสมดีนะครับสำหรับนักสะสมต้อง มีไว้ ตั้งตู้นี่แล้วตัวนี้ทุกคนคงอยากได้ คงตามหากันนะครับทุกคนเนี่ยออฟเฟนน็อกซ์ หมาป่าของทาคุมินะครับ ยืนได้ไหมเนี่ย สงสัยต้องไปแก้ ขาเป็นอ่อนเขาใส่มารวมกันจะเป็นไรไหมก็ไม่รู้มีหางด้วย เห็นไหมเดี๋ยวจะทำแยกออกมานะครับ ตรงนั้นก็เป็น เข็มขัดริวคิแบบครบเส้นนะครับได้ตลับริวคิกับไนท์มานะครับไนท์ก็ ผมไปข้างหลัง นี่นะ เห็นยังกล้องนี่อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรที่เก็บสมุดข้างเอวของเซเบอร์พร้อม สมุดแจ็คนะครับกล่องใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็น หน้ากากรีเจนไรเดอร์นะครับก็รุ่นนี้รู้สึกจะเปลี่ยนได้3หน้าก็คือหน้าดีเคทแล้วก็หน้า คิบะนะครับซึ่งผมซื้อแยกๆสะสมมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็น กองโมเดลเป็นคูกะสีพิเศษ แล้วก็เป็นเบสจะเป็นถุงอย่างเงี้ยพวกเบสกับซาซอสอ่ะ ซาซอสเบสอันนี้ก็เป็นพวก ฟิกเกอร์บิ๊กซอฟเป็นพวกร่างสุดยอดของโอ๊ตนะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ก็เป็นพวกเซตไกมุพวกแคนดี้ทอยสีพิเศษแล้วก็ DX นะ ครบยังวะ นี่ก็เป็นส้ม DX เข็มขัดเจเนซิสรู้สึกว่าจะมาอีกกล่องหนึ่ง นี่ก็เกสยังไม่ได้ใส่ฐานนะครับ เดี๋ยวเหลืออะไรอีกเพราะนั้นก็เป็นข้อมือดากอนิกไอ้มังกรดากอนิกแล้วก็อะไรนะ คิงอาเธอร์แล้วก็สมุดเยอะมากซื้อสะสมมาได้มันเยอะขนาดนี้พอส่งมาจริงๆเพราะว่ามีสมุดอันนั้นด้วยนะอะไรนะ ที่ว่าเป็นสมุดดาบ แสงอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ นี่นะพอดีไม่ได้เซียนนะไดก็ไม่ได้เซียนแต่เห็นเขาว่ารถพวกนี้มันหายากมาพร้อมกับที่ห้อยด้วยเป็นรถ DX หมดเลยนะ ไม่ได้เซียนเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีรถฟอร์มูล่าอันหนึ่ง ไอเซเบอร์ก็ไม่ได้เซียนเท่าไหร่ก็อาจจะตกหล่นข้อมูลหน่อยนะครับก็ ถือว่าทุกคนที่รู้จักก็คงจะดูก็รู้นะครับมันคืออะไรผมก็จะได้ไม่ต้องอธิบายละเอียด ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย มากับเขาได้ไงเนี่ย จริงๆมีอีกกล่องนึงนะเดี๋ยวอีกกล่องนึงมันยังไม่มาแต่เปิดกล่องนี้ก่อน อะไร มาเขาทำไมเนี่ย ทำไมไม่ได้สั่ง กดอันต่อไป นะ เพลงประกอบภาพยนตร์ นะครับเพลงประจำซีรีส์เลยไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่ต้นจน อวสานนะครับ ปิดก่อนปิดก่อนโถ่เอ้ย คิดว่าทุกคนคงจะอยากดูรีวิวตัวนี้นะ แน่ๆเลย เท่มากเท่มาก อย่างกับได้ CSM นะ แล้วก็อันนี้ก็ข้อมือดากอนิกใช่ไหมที่เปลี่ยนมันแล้วก็อันนี้ที่ห้อยก็ย้อยๆอย่างเงี้ย เพิ่งมีตัวแรกเหมือนกันนะนี่ที่ห้อยเอวก็เท่ดีตั้งให้ด้วย <laughs> เห็นไหม เออเจ๋งปกติพวกที่ห้อยต้องนอนนะ ถ้าอยากตั้งตู้ แล้วก็เหลืออะไรอีกนะ เหลือ ก็เดี๋ยวขอตรวจสอบของดูก่อนนะ ถ้าเหลือเดี๋ยวผมจะเบิ้ลคลิปอีกสัก รอบหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นคูกะ Rising Dragon Form สีพิเศษนะครับ ก็จะเงาๆหน่อย น่าจะเป็น ไม่รู้พิเศษคือมันมัวมาหรือมันเป็นอย่างนี้ออกมาตั้งแต่โรงงานนะ ตั้งแต่ผู้ผลิตนะ น่าจะเป็นพวกโอโนเดระเงาขนาดนี้ แต่ Decade Version นะ โอเค ส่วนโทรศัพท์ไฟไม่ได้ใส่ถ่านถอดถ่านออกแล้วระบบติดปกติเร็วคีติดปกติรางถ่านสวยมาก ครบเส้นนะครับนะครบเส้น มันก็จะมีที่ล็อกสายให้ด้วยด้านหลัง แล้วก็อะไรอีกวะ โอ้ อันนี้ก็เล่นแล้วเข็มขัด Legend Rider นี่ก็เล่นแล้วใช้ได้ปกติ นะครับ เสียงกิ๊กกี้กิ๊กกี้ของอเมซอนนะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ก็เป็นสายไดเข็มขัดไดไม่แกะ จริงๆมันได้มาถูกก็คือจะเอามาตั้งกับ นี่เอามาตั้งกับรถมันนะครับส่วนไอ้เส้นจริงที่เราซื้อมาเต็มเส้นก็เก็บตู้นะครับ เก็บลังแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ก็เล่นสนุกดีนะครับ เข็มขัดไดแต่ว่ายุ่งยากไปหน่อยเพราะมันไม่ได้จบที่เข็มขัดเดี๋ยวเราต้องเอาข้อมือมาสแกนด้วยเนาะ ก็ ขอจบการรีวิวอาจจะเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้โต๊ะก็จะรกหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็น คูกะอัลติเมทนะครับ เป็นงาน candy นะครับ ก็เท่ๆ ขนาดก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ ก็ตั้งได้เท่ๆแล้วนะครับ โพสท่าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ด้านหน้าด้านหลัง ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอัพพวกคลิปคูกะก็จะเอาพวกนี้นะครับ มาประกอบฉากเลยตัวนี้ผมก็ เป็นอะไหล่ฟิกูอาร์ต คูกะนะครับ ก็ข้อต่อแน่นหมด เกาะไหล่เกาะอะไรก็หลุดหายไปบ้าง แต่ผมซื้อมันถูกนะ ก็เลยซื้อมาเป็น อะไหล่ตัวเอง แล้วก็ มีนั้นมาให้ด้วย อาวุธครบทุกร่างก็เป็นอาวุธของ น่าจะเป็นของ งานเกาะเหล็กนะครับ ต้องเล่นเบาๆหน่อย เป็นงานเกาะเหล็กนะ ผมก็ได้มาเพื่ออะไรกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าผมเอาตัวนี้มาเพื่อจะเอาอาวุธเขามาทำอะไร นะครับ ก็แน่นตลอดแน่นทุกอย่างนะ แน่นแน่น ไหนล่ะ กล้ามอยู่ไหน เดี๋ยวดูคร่าวๆกันก่อนเนาะ นะครับ ก็ยังดูดีอยู่นะ เมื่อก่อนเนี่ยแพงแพงตามหากัน โอ้ยตอนนี้สบาย นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ นี่ตัวโปรดที่งานนี้เลยที่ยอมจ่ายเงิน นี่คือ Candy Toy Fight นะครับ มีปุ่มด้วยไม่รู้ใช้งานไง Candy Toy Fight ส่วนตัวนี้จะเป็น Action Soft Fight ขนาดตัวใหญ่นะครับ แทบจะเท่ากับ ใหญ่กว่า Figuarts ด้วยนะ แล้วก็ดาบก็แข็งมาก ตัวดาบตัวนี้แข็ง ปกติมันจะชอบนุ่มใช่ไหมล่ะ แต่ตัวนี้แข็ง เท่มาก ไฟก็จะยืนประมาณทำท่าอย่างเงี้ย แต่แข็งข้างอะเนาะ ก็ไปยืนกับไฟเอสที่กำลังจะมานะครับ ตัวแน่นมาก ตัวนี้ไม่ได้นุ่มนะครับ ก็ไม่ได้แข็งโป๊ก แต่เป็น soft นั่นแหละ แต่เป็น soft แข็งทนทานแข็งแรงนะครับ เขาไม่หัก ต้องขออภัยนะถ้ามุมกล้องมันจะงงๆ เพราะว่าผมวางกล้องต่ำ ผมก็ไม่ได้ดูกล้องตัวเองด้วย ดูแค่ผิวเผิน นี่นะครับ เดี๋ยวไปเล่นคูกะกันดีกว่า กับอาวุธคูกะ ว่าเอาไม้ไข่ ก็นี่นะครับ งานก่อเหล็กกับอุนดาคูบ้าเซบ้านะครับ ตัวอุนดาคูบ้าจะไม่ใช่ Action Soft นะครับ จะเป็นแค่ดึงมือดึงขาไม่ได้ น่าดึงแค่มือนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากดึงเท่าไหร่ เพราะมันแน่นๆแล้ว นะครับ ตัวประมาณเท่านี้ ส่วนอันนี้งานก่อเหล็กน่าจะมาด้วยกันนะ แต่งานก่อเหล็กตัวสมบูรณ์ผมก็มี แต่อันนี้ผมจะเอาอุนดาคูบ้า แต่เขาให้อันนี้มาด้วย ก็เป็น งานก่อเหล็กคูกะ ไม่มีเข็มขัด ไม่มีสนับเข่านะครับ ไม่มี ข้อล็อกเข่า แต่ข้างบนมีครบนะครับ ตรงแขน ก็ได้มาราคาถูกก็คุ้มอยู่ ส่วนแล้วก็เราเหลืออะไรอีกเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกบิวเนาะ บิวกอริลล่ากับอะไรไม่รู้ ไดมอนด์กับอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็นี่ตัวนี้น่าสนใจ น่ารักดี เป็นโมเดล พวงกุญแจ นะครับนี่ คาเมนไรเดอร์นะ ล้อเนี่ยจะแข็งๆเพื่อเลื่อนวิ่งถลายได้ ผมซื้อมา2อันนะ มี V1 กับมี อากิโตะนะครับ นี่สักครู่นะ อันนี้ดู The B ก่อน คว้าได้พอดี นะครับ The B อันนี้ก็ soft ไม่เหนียวนะครับ ดูแข็งแรงตัวใหญ่ น่ารักอยู่นะครับ ไม่จิ๋วเกินไป โรงงานจิ๋วกว่านี้ก็มีนะ แต่ถ้าไซส์เนี่ยกำลังโอเคสำหรับพวงกุญแจนะครับ ตัวนี้จะลงรายละเอียดดีอยู่นะ ถ้าหาดีๆก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มีดี มีแบบสมส่วนหลายตัวเลย ไม่ได้แบบว่าดูแบบเก้ๆกังๆเลย นี่ อันนี้ก็คืองานพวงกุญแจ มอไซค์ทั้งหมดที่ได้มานะ แข็งแรง ทนทาน นี่ก็เป็นอากิโตะกับ V1 นะครับ แป๊บนึงนะ พูดผิด ต้องจับมันมีน้ำหนักอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีนะ ก็ต้องผมก็จับระวังระวังนะก็กลัวหักคงไม่ได้มาเป็นพวงกุญแจหรอกคงจะเอามา เก็บมาโชว์นี่แหละเพราะมันก็สามารถตั้งได้เลย สำหรับงานป้ายพวงกุญแจนี่นะครับ แล้วก็เหลืออะไรอีกล่ะ เดี๋ยวขอ ดูก่อนนะ เดี๋ยวขอตัดกล้องก่อนนะครับ ผมไป เลือกของมาก่อน นี่นะครับก็คืออาวุธคูกะ อันนี้งอๆต้องไปดัดเอานะ เป็นของร่างปกติมั้งใช่ อันนี้มันใหญ่กว่า มันจะเป็นแง่งยาวขึ้นมาอีกคือRising Titan นะครับ ตัวนี้เป็น อันมันจะเป็นมันจะนุ่มๆนะ นุ่มมากเลย ไม่ใช่ว่าจะมาดัดแบบว่าเป็นอะไรนะ มันนุ่มแบบเหลวเลยนะ สำหรับเป็นของงานก่อเหล็กนะ แต่มันมากับฟิกุอาร์ตแต่ตัวนี้คมสวยยังดีอยู่ ก็คือกระบอง Rising Dragon นะครับ ก็มีชื่ออยู่แต่ไม่จำกันนะครับ เพราะเขาไม่พูดในหนังเราก็ไม่ได้จำเขา ถามว่าแล้วทีนี้คำตอบคือเอามาทำไม นี่ผมเอามาต่อกับตัวนี้ นะครับ Soft คูกะ Dragon Form 4พิเศษนะครับ แล้วก็ ถามว่าใส่ได้ไหมเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับ ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมเฮ้ยใส่ได้ เห็นไหมครับ โคตรเท่ ทีนี้เราก็ไปหาเก็บคูกะตามฟอร์มต่างๆ แล้วก็เอาอะไรพวกนี้มาใส่นะครับ จริงๆผมมีอีกชุดหนึ่งนะ ไอตัว อาวุธตัวเนี้ย เพราะว่าผมซื้องานกล่องของก่อเหล็กคูกะมา เราได้มาครบหมดเลย แล้วมันถือแน่นด้วยนะ ไม่ใช่ถืออ่อนๆนะเนี่ย ถ้าไม่แย่งออกมานี่ไม่ออกเลยนะ ก็เข้ากันเลยเห็นไหม เท่มากก็ถืออย่างเงี้ย ประหยัดกว่าไปซื้อฟิกวาร์อีกอย่างเงี้ย ไม่ได้หลอกตัวเองนะแต่ว่าถูตัวไถได้อยู่ <laughs> สำหรับ การจะเก็บ soft size 6-7 นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้เลยแนะนำเท่มากแล้วเป็นสีพิเศษด้วยแล้วก็มีอาวุธมาให้ด้วย แต่ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยคือแยกกันมาหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันให้มาพร้อมกันนะครับ ผมก็ค่อยๆทยอย ไล่เก็บทีละอย่างทีละอย่างมาแล้วก็มา ประจบกันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องขอตัดคลิปรีวิวจบแค่นี้กันก่อนนะครับ ก็ของข้างหน้าก็มีเท่านี้นะครับ ก็ห้องจะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่เก็บ เพราะว่าโต๊ะก็ยังไม่กางเห็นไหมครับ เพราะว่า อันนี้มากเลย ถ่ายสดๆเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวเพราะของมันเยอะนะครับ ถ้ามาไล่แบบ จะตั้งทีละตัวนะครับ ก่อนจะไปก็ฝากกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสมุดคูกะนะครับ เปิดกันให้ดูเล่น แต่ยังไม่ได้รีวิวคลิปนี้นะ เก็บเยอะ ผมเก็บเยอะ ไม่ใช่สายเซเบอร์ แต่พอเห็นในพวกนี้ยังไงก็อยากเก็บแบบเป็นไรเดอร์ที่เราชอบใช่ไหมล่ะ แต่ว่าทีนี้เรามีโอกาส ได้เก็บเข็มขัดแล้วเนี่ย ก็เลยยาวเลยสำหรับไรเดอร์ แต่ถ้าเกิดเราไปดูหนัง คงจะได้เสียเงินมากกว่านี้อีกหลายขุม เพราะว่า นี่ขนาดไม่ได้ว่าติดตามหนังเขายังเสียเงินขนาดเนี้ย มันก็ยังหาเอามุก Legend Rider มาขายให้เราสำหรับว่าไรเดอร์คนใหม่คุณไม่ชอบใช่ไหมแต่ว่าใน item ไรเดอร์คนใหม่มีไรเดอร์ที่คุณชอบอยู่เงี้ยเสียเงินไปอีก ก็ฝาก Subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
Complete.